Red Dot ผมใช้คูณ6แต่ว่าปรับเป็นระยะคูณ3นะครับผม ครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม PUBG mobile เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดต โค้ดความไวแล้วก็โค้ดปุ่มนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนที่ขอกันเข้ามาก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม สำหรับเพื่อนคนไหนที่ คัดลอกไปแล้วนะครับผมบางทีอาจจะมี ล้มเหลวบ้างอะไรประมาณนี้ครับผมก็ โค้ดมันอาจจะหมดอายุก่อนนะครับผมเพราะว่ามัน อยู่ได้ไม่นานนะครับผมถ้าผมคัดลอกมาแล้วนะครับผมก็ ท่านเพื่อนที่คัดลอกไม่ได้ก็สามารถทักไป ยังเพจ Facebook ผมได้นะครับผม ทักไปแล้วก็ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เราไปดูโค้ดความไวกันเลยครับผม ครับผมก็จะประมาณนี้เลยครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่ คัดลอกไม่ได้นะครับผมก็สามารถนำตัวนี้ไปปรับ ใน ตัวเกมของเพื่อนได้นะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลย ถ้าปรับไม่ทันถ้า ดูไม่ทันก็กด หยุดคลิปไปก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็ค่อยไปปรับนะครับผม ประมาณนี้ครับผม โอเคนะครับผมส่วนโค้ดปุ่มนะครับผม ประมาณนี้ครับ เนี่ย ประมาณนี้เลยอาจจะรกๆหน่อยนิดนึงนะครับผม ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากเดิมมากหรอกครับแค่ผมมา อัปเดตให้เฉยนะครับผม เพราะว่าโค้ดอันเก่ามันหมดอายุไปแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะคัดลอกโค้ดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ครับผมผมจะบอกมือใหม่ที่กำลังหัดเล่นปุ่ม4นิ้วอยู่นะครับผมก็คือแบบว่า สำหรับเพื่อนๆที่มีปุ่ม4นิ้วอยู่แล้วนะครับผมอาจจะเล่น4นิ้วอยู่แล้วนะครับผม ที่แบบว่าอยากได้โค้ดปุ่มของคนอื่นมาใส่หรือของผมเนี่ยสมมติเป็นของผมเอาไปใส่นะครับผม บางทีปุ่มพวกนี้นะครับผม พวกกระโดดพวกนั่งพวก นอนปุ่มนอนอย่างเงี้ยครับ ปุ่มเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวานะครับผมมันจะอยู่ตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับผมอาจจะทำให้เราเล่น แบบไม่ค่อยเต็มที่นะครับผมอาจจะ ยิงไม่โดนนะครับผมอาจจะทัดไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่เข้ามือนะครับผมก็ ผมว่า ให้เพื่อนๆเล่นแบบว่าเล่นปุ่ม ของตัวเองดีกว่านะครับผมแนะนำอย่างนี้นะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่า มาจาก ปุ่ม2นิ้วหรือว่าอยากมาหัดเล่น4นิ้วนะครับผมก็ผมแนะนำ เอาโค้ดผมนะไปเป็น แนวทางในการหัดเล่นได้นะครับผมก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ เพื่อนๆที่กำลังหัดเล่น ปุ่ม4นิ้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีปุ่ม4นิ้วอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรก็หัด ของเพื่อนๆไปเพราะว่ามันจะ คล่องกว่านะครับผมถ้าเราหัดใหม่มันก็จะ เรียกว่าอะไรมันก็ จะใช้เวลานานนะครับผมในการ เขาเรียกว่าอะไรทำให้มือนิ้วมือเรามันชินกับปุ่ม ของอีกคนหนึ่งนะครับผม ครับประมาณนี้ ส่วนความไวนะครับผมเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับผม ก็ผมจะมีประมาณนี้นะครับ red dot ไปเป็น holo นะครับผม คูณ2นะครับ คูณ4ไปเป็นคูณ6เลยแล้วกัน อันนี้เป็นคูณ6ไม่ปรับนะครับผม ค่อนข้างที่จะดีดหน่อยนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบใช้หรอกแต่ว่าผมใช้คูณ6แต่ว่าปรับเป็นระยะคูณ3นะครับผม ครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนที่ อยากได้โค้ดปุ่มหรือโค้ดความไวผมก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมหรือ ทักไปยังเพจที่ผม ทิ้งชื่อเพจให้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมก็ สามารถทักไปกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะตอบทุกคนเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทักไปนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมมาอัปเดตโค้ดใหม่ล่าสุดให้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ